สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้จะขอมาพูดถึงข่าวจากทางรถค่ายยักษ์เขียว Kawasaki ซึ่งทาง Kawasaki USA เขาได้มีการเผยภาพ teaser ว่าจะมีการเปิดยานพาหนะออกมาด้วยกันทั้งหมด 4 คันครับ โดยประกอบไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ 2 คัน แล้วก็เจ็ตสกีอีก 2 ลำ และแน่นอนว่าทิศทางของ MotoRival เรามุ่งเน้นมาที่มอเตอร์ไซค์เพียงอย่างเดียว ในวันนี้ผมจึงจะมาขอวิเคราะห์ครับว่ารถมอเตอร์ไซค์2 คันที่จะเปิดใหม่นั้นน่าจะเป็นรุ่นอะไรกันครับ โดยก่อนอื่นเนี่ย สื่อต่างประเทศหลายสำนักครับก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็น zx-4R ใหม่หรือเปล่า เจ้า Sport Replica รุ่นพี่ ZX25R จะเป็นหนึ่งใน 2 โมเดลดังกล่าวหรือไม่ เพราะว่าที่จริงเนี่ยมันมีข่าวมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้ว แต่จนแล้วจนรอดครับ ปลายปี 2022 ก็ยังไม่โผล่มาให้เห็นสักทีทั้งที่มันมีเอกสาร VIN Number ยืนยันการมีตัวตนของมันออกมาแล้วครับ ซึ่งข่าวเรื่องของ VIN Number เนี่ยผมก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้น ก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ และในภาพ teaser ครับ เราเห็นอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยก็คือล้ออลลอยขอบ 17 นิ้วที่อยู่ทางด้านหลัง ก็จะเผยให้เราเห็นครับว่ามันเป็นล้อรถที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็รูปทรงของตัวล้อมันก็ดูคล้ายๆกับรถ Sport Entry อย่างช่วงพิกัด 250 ถึง 400 ซีซี และถ้าเรามามองดูครับ รถที่น่าจะเป็นไปได้เลยก็คือ Ninja 400 เพราะว่า Ninja 400 เนี่ยถูกเปิดตัว World Premiere ครั้งแรกในโลกที่โตเกียวมอเตอร์โชว์ 2017 ซึ่งผมเองก็ได้ไปถ่ายภาพมันตัวเป็นๆจากการเปิด World Premiere ที่โตเกียวด้วย หลังจากนั้นไม่ถึง 2 เดือนดีเลยครับ Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยก็นำมันเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยต่อทันที ดังนั้นไทม์ไลน์ของรถ Ninja 400 คันนี้ก็กินอายุไป 5 ปีเศษๆเข้าไปแล้ว ก็ดูจะมีความเป็นไปได้พอสมควรเลยครับสำหรับว่าที่ Ninja 400 โฉมใหม่ ขณะที่ Z400 เองครับก็ทำตลาดตามหลังมาประมาณ 1 ปีให้หลังก็คือมีการเปิดตัวปลายปี 2018 ดังนั้นอายุของมันตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 4 ปีเศษๆดูแล้วทั้ง Ninja 400 แล้วก็ Z400 ก็น่าจะเป็นไปได้ที่มันจะเป็นรถรุ่นใหม่ของ 2 คันนี้ใช่ไหมครับ แต่ทว่าติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเลย และเป็นปัญหาใหญ่ด้วย ก็คือว่าทาง Kawasaki USA ได้เพิ่งเผยโฉม Ninja 400 แล้วก็ Z400 ที่เป็นสีของปี 2023 ไปเอง โดยตัว Ninja 400 ครับ จะมีสีขาวแล้วก็สีเขียว KRT ของลายปี 2023 ส่วน Z400 ครับ ก็จะเป็นลายสีขาวครับของปี 2023 ที่เพิ่งออกมาเช่นเดียวกัน ดังนั้นผมจึงตัด 2 โมเดลนี้ออกไปน่าจะไม่ใช่แล้ว ประเด็นต่อมาเลยก็คือว่า zx-4R จะมาทำตลาดจริงๆหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ครับทั้งสื่อในประเทศเราแล้วก็สื่อทั้งฝั่งยุโรปต่างประเทศญี่ปุ่นเอ่ยก็ประโคมข่าวการมาของ zx-4R และนอกจากนั้นตามที่ผมได้กล่าวไปว่ามันมีตัวเลข VIN number ยืนยันตัวตนของมันออกมาแล้ว แต่ในท้ายที่สุดก็กลับไม่เห็นมันโผล่ใบหน้ามาสักทีสำหรับในมุมมองผมครับการเปิดตัว zx-4R ใหม่ก็มีความเป็นไปได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าตลาดของรถสปอร์ตตอนนี้มันไม่ได้คึกคักเหมือนช่วง 4-5 ปีก่อน ดังนั้นผมจึงอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักที่ตัวนี้มากนัก แต่รุ่นที่ผมสนใจเลยและดูจะมีความเป็นไปได้มากกว่าเลยนั่นก็คือคู่หูนินจาแล้วก็ ZEV ที่ผมได้พาเพื่อนๆไปรับชมคันจริงพรีวิวจากงาน EICMA 2022 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนั้นก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้อีกเช่นเดิม ทำไมผมถึงมองว่าน่าจะเป็น 2 รุ่นนี้ เพราะว่าทาง Kawasaki ได้ให้ข้อมูลมาเลยว่า EV ทั้ง 2 โมเดลนี้ครับจะทำตลาดแน่นอนในปี 2023 ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่มาโชว์จะเป็นตัว Ninja HEV ซึ่งเขาบอกว่าจะทำตลาดไปก็คือปี 2024 เลยสำหรับตัวไฮบริด และพอมามองเทรนด์ตอนนี้ครับ EV ในอนาคตมันมาอย่างแน่นอน และถ้าเกิด Kawasaki ต้องการที่จะลุกเปิดตลาดใหม่ๆ ในแบบที่พวกเขาชอบทำตั้งแต่การเปิด Ninja 300 แล้วก็หนีข้ามมาเป็น Ninja 400 แล้วก็ การที่เขาจะลุกด้วยตลาดสปอร์ต EV ซึ่งคู่แข่งจากฝั่งญี่ปุ่นยังไม่ได้ทำแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักที ก็ดูเป็นอะไรที่ Kawasaki น่าจะทำมากกว่าครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้มันเป็นแค่การวิเคราะห์ของผมเท่านั้น อาจจะถูกอาจจะผิดอย่างไรก็เป็นไปได้ครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกให้ผมได้รับรู้กันได้เลย คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นไหนที่เปิดตัวกันแน่ ยังไงรออีกไม่นานครับ ต้นเดือนหน้าเดี๋ยวทางผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันโดยเร็ว สุดท้ายนี้ยังไงก็ขอฝากทุกคนนะครับ ติดตามที่ Channel ของเราแล้วก็ตัว facebook.com/motorival กันไว้ด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆกันแบบ Real Time วันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ